สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน ก็เดี๋ยวอาจารย์จะมา แนะนำนะครับการเข้าใช้งาน Google Classroom นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจารย์ได้ทำการโพสต์นะครับ วิธีการแล้วก็รหัสผ่านนะครับที่จะใช้เข้าในส่วนของห้องเรียนนะครับ ไว้ในกลุ่ม LINE นะครับ CT 63 เทียบโอนแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ โดยรายละเอียดก็จะอยู่ในโน้ตของกลุ่มนะครับ ก็คลิกไปที่โน้ตนะครับ ก็จะเป็นส่วนนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น URL นะครับที่ใช้เข้า Google Classroom นะครับ ซึ่งตรงนี้นักศึกษาจะต้องมี Gmail ก่อนนะครับ จะใช้ Gmail ของตัวเองก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ Gmail ที่เพิ่งได้จากมหาวิทยาลัยนะครับ ในขั้นตอนของการ ลงทะเบียนก็ได้นะครับ ที่เราไป Reset Password ที่ portal.rmutr.ac.th นะครับ วิชาที่นักศึกษาจะต้องเรียนกับอาจารย์นะครับ ก็จะมี 2 วิชาก็คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้เป็นวิชาทฤษฎีนะครับ ก็จะมีรหัสเข้าชั้นเรียน นะครับ แล้วก็ มีวิชาปฏิบัตินะครับ แล้วก็มีรหัสเข้าชั้นเรียนนะครับ เนื่องจาก วิชาเครือข่ายเนี่ยเราแบ่งออกเป็น 2 วิชานะครับ ก็คือแยกทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติออกจากกัน เพราะฉะนั้น เกรดก็จะมี 2 ตัวนะครับ ก็คือวิชานี้เกรดก็ตัวหนึ่งนี่ก็ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็การสั่งงานหรือการเก็บคะแนนก็แยกกันด้วยนะครับ วิธีการนะครับก็ทำตามนะครับทำตามขั้นตอนได้เลย อันดับแรกก็ เราตรวจสอบตัวเองก่อนว่ามี Gmail หรือยังนะครับ ถ้ามีแล้วก็มาทำข้อ 2 ได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ไปสมัครนะครับ หรือว่า ใช้ Gmail นะครับ ที่ได้จากมหาลัยก็ได้นะครับ ที่เป็น ชื่อนามสกุล 3 ตัว @rmutr ใช่ไหมครับ rmutr.ac.th นะครับ ตัวนั้นสำหรับใช้ Gmail นะครับ แล้วก็จะได้ Google File Stream ด้วยนะครับ โอเคนะครับ <coughs> วิธีการนะครับก็คลิกที่ลิงก์นะครับ คลิกที่ลิงก์เลย มันก็จะพาเข้าสู่อันนี้อาจารย์ล็อกอินไว้เดี๋ยวออกให้ดูตั้งแต่แรกนะครับ นี่ เข้ามาปั๊บนะครับ เราก็ล็อกอินด้วยอีเมลนะครับ Gmail กรอก password ให้เรียบร้อยนะครับ เข้ามาเราก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้ว่างๆไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งมันจะมีเมนูนะครับ แนะนำเมนูก่อน ด้านซ้ายนะครับ ก็ เมนูแรกคลาสนะครับ ตัวนี้ในกรณีที่ เรา ลงทะเบียนไว้หลายวิชานะครับ เราก็สามารถคลิกตรงนี้เพื่อที่จะดูรายวิชาทั้งหมดที่ได้ทำการลงทะเบียนไว้นะครับ แล้วก็มีปฏิทินนะครับสำหรับอีเวนต์ต่างๆนะครับ ในส่วนนี้คือรายวิชาที่เราเก็บนะครับ Archive Classes เป็นรายวิชาที่เราเก็บไว้นะครับ อาจจะเราเรียนเสร็จแล้ว หรือเราเป็นคนสร้างเองก็ได้นะครับ ตรงนี้นักศึกษาสามารถสร้างรายวิชาเองก็ได้นะครับทำหน้าที่เป็นผู้สอนนะครับ ก็เรียนเสร็จแล้วเราก็เก็บนะครับ หรือว่าไม่มีผู้เรียนเราก็เก็บนะครับ เราก็มีการตั้งค่าต่างๆนะครับ ทีนี้เมนูที่จะต้องใช้นะครับก็คือตรงนี้นะครับ create หรือ join นะครับ ก็คือสร้างนะครับ สร้างหรือว่า join เข้าคลาสที่คนอื่นสร้างนะครับ ในที่นี้นักศึกษาจะต้องเข้ามาในคลาสที่อาจารย์จ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือก join class นะครับ มันก็จะถาม class code เห็นไหมครับ นักศึกษาก็ไปเอาในกลุ่มนะครับ ไปเอาในกลุ่มได้เลย ตรงนี้ วิชาแรกนะครับ ตัวนี้เลยก็ copy มานะครับ copy หรือว่าพิมพ์เอาก็ได้นะครับ แล้วก็คลิก join นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเข้ามาสู่รายวิชานี้แล้วนะครับ ทีนี้พอต้องการจะออกไปนะครับ เพื่อ add อีกรายวิชาหนึ่งเราก็คลิกที่ขีดขีด3ขีดนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ classes นะครับเนี่ยเราก็จะเห็นรายวิชาแรกที่เรา add ไปนะครับ คลิก join นะครับ แล้วก็ไปเอาโค้ดนะครับของอีกวิชามานะครับ โค้ดวิชาปฏิบัติ แล้วก็เลือก join นะครับ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราคลิกที่ class ใหม่ก็จะปรากฏวิชาอยู่ 2 วิชานะครับถ้าเราต้องการจะเข้าไปในรายวิชาไหนนะครับ เราก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็หน้าแรกนะครับ stream ตรงนี้ก็คือข่าวต่างๆ ข่าวใหม่ก็จะขึ้นที่นี่นะครับ ข่าวใหม่ก็คือที่อาจารย์โพสต์ขึ้นไปใหม่นั่นเองนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าต้องการดูข้อมูลทั้งหมดก็ไปที่ classwork นะครับเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่ว่าอาจารย์มีงานอะไรลงมาให้บ้างนะครับ หรือมีเอกสารใดลงมาให้เราบ้างนะครับ ในส่วนของ people นะครับก็เป็นเพื่อนของเรานะครับ อันนี้เป็นอาจารย์นะครับ อาจารย์อยู่ข้างบนแล้วก็มี classmate ก็คือเพื่อนที่อยู่ในห้องเรียนเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็มีเข้ามาแล้ว 4 คนนะครับ ลองไปดูวิชาปฏิบัติบ้างนะครับ อันนี้เป็นวิชาทฤษฎีนะครับเมื่อสักครู่เป็นวิชาปฏิบัติ ในวิชาทฤษฎีนะครับ อาจารย์ก็จะลงในส่วนของสไลด์นะครับไว้ให้แล้วนะครับ สไลด์ไฟล์นี้นะครับเป็นไฟล์PowerPoint นะครับที่แปลงมาเป็นสไลด์ เพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นแผ่นใหญ่นะครับ แผ่นใหญ่ก็คือ A4 แนวนอนนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่านักศึกษาต้องการจะปริ้นนะครับออกมาให้เลือกตัวเอกสารประกอบการสอนตัวนี้นะครับ ก็จะมีปกนะครับ แล้วก็มีตัว print นะครับ print layout ตัว print layout นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมีการเว้นนะครับช่องของการเลคเชอร์ไว้ให้นะครับ เพื่อที่จะ ได้จดนะครับ จดเลคเชอร์ในสิ่งที่อาจารย์พูดไปแล้วก็ไม่ได้มีอยู่ในสไลด์นะครับ ซึ่งในการนำเสนอปกติแล้วสไลด์พวกนี้ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่มันจะมีแค่หัวข้อนะครับเห็นไหมครับ ส่วนในส่วนของรายละเอียดเนี่ยนะครับนักศึกษาก็จะได้จากการที่เลคเชอร์ในสิ่งที่อาจารย์พูดออกไปนะครับ หรือว่า ไปหาอ่านค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับ จากภายนอกเข้ามาก็เลคเชอร์ลงไปในนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับเป็นส่วนของข้อตกลงและการประเมินผลนะครับ ไฟล์นี้นะครับก็จะบอกนักศึกษาว่า ช่องทางการติดต่ออาจารย์นะครับมีอะไรบ้าง ถ้าจริงๆตอนนี้ที่ง่ายที่สุดนะครับ ที่ง่ายที่สุดก็คือถามมาในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ ถามมาในไลน์กลุ่มได้เลยหรือว่าไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับ ในส่วนของ Facebook เนี่ยอาจารย์มักจะไม่รับนะครับ เพราะว่า บางทีรับไปแล้วนักศึกษาติดไวรัสนะครับ พวกที่เป็นเกี่ยวกับ สื่อลามกอนาจารขายของอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะ มาที่อาจารย์แล้วก็เพื่อนของอาจารย์ด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้รับนะครับ แต่ว่า สามารถที่จะส่งข้อความนะครับ หรือเมสเสจมาได้นะครับ เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันแต่ว่าส่งข้อความหากันได้ใช่ไหม ในส่วนของคำอธิบายรายวิชานะครับ ก็จะบอกเราว่าหัวข้อที่เราจะเรียน ในวิชานี้มีอะไรบ้างนะครับ นักศึกษาก็ดูตามนี้นะครับ แล้วก็ เอาไปค้นคว้านะครับจาก Google นะครับ หรือว่าถ้าหากใคร ชอบอ่านหนังสือนะครับ เวลาไปซื้อหนังสือก็ดูว่าเนี่ยมันมีหัวข้อครอบคลุมตามนี้ไหมนะครับ หนังสือที่มีในท้องตลาดอาจจะไม่ได้ครบตามนี้ หรือว่าพูดไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ แต่ว่าเราก็ดูที่มันใกล้เคียงที่สุดแล้วก็ซื้อมานะครับ อันนี้ก็เป็นคำอธิบายรายวิชานะครับ วิธีการประเมินนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะแจ้งเป็นวิธีการประเมินแบบปกตินะครับ ก็คือ งานที่มอบหมาย 30% นะครับ สอบกลางภาค 30 ปลายภาค 30 จิตพิสัย 10 นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเนื่องจากเราเรียน จริงๆแล้วเนี้ยเรามีทั้งเรียน ในสื่อออนไลน์นะครับ เรียนออนไลน์แล้วก็ต้องมาที่มหาวิทยาลัยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เกณฑ์คะแนนตรงนี้ยังใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าในวิชาทฤษฎีเนี่ยนักศึกษาจะไม่ได้ มาสอบในห้องเรียนก็ได้นะครับ สอบออนไลน์ไปนะครับ จิตพิสัยก็วัดจากการเข้ามาเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าห้องเรียนปกตินะครับ อันนี้เป็นเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ คะแนนทั้งหมดตรงนี้ 100% ใช่ไหม ถ้าหากว่านักศึกษาได้ต่ำกว่า 50 ใช่ไหมครับ เพราะตรงนี้ เกรด D มัน 50 ถ้าต่ำกว่า 50 ก็จะเป็น F นะครับ ถือว่าไม่ผ่านรายวิชานะครับ แล้วก็ทุกๆ 5 แต้มนะครับ ก็เป็นเกณฑ์คะแนนอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็มี D D บวกจนถึง A นะครับ 80 ขึ้นไป เอกสารประกอบการสอนที่แนะนำนะครับ ก็มีอยู่หลายเล่มนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนื่องจากร้านหนังสือมันขาดความ นิยมไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหนังสืออาจจะหายากนะครับ ก็จะมีใน C1 ในจุฬาบุ๊กนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าแนะนำก็คือในอินเทอร์เน็ตก็จะใหม่นะครับ แต่ว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราต้องดูนะครับว่าบางทีมันเป็นข้อมูลที่ผิดนะครับ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันไม่มีทีมงานหรือว่าคนที่จะมาคอย ตรวจสอบว่าข้อมูลที่เอามาลงนั่นแหละมันถูกต้องหรือเปล่า มันไม่เหมือนหนังสือนะครับ หนังสือนี่จะมีบรรณาธิการคอยตรวจสอบว่าคำผิดไหมข้อมูลที่เอามาลงเนี่ยมันถูกจริงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการอ่านหนังสือก็ยังการันตีได้ว่าเราได้รับความรู้ที่ถูกต้องนะครับ นี่เป็นที่มาของคะแนนจิตพิสัยนะครับ เข้าห้องเรียนนะครับ จะถูกหักถ้ามาขาดถ้าขาดเรียนหรือมาสายนะครับ ขาด3ครั้งหมด4สอบอันนี้เป็นเกณฑ์ปกตินะครับ การลาก็ต้องส่งใบลานะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็เข้านะครับ เข้ามาใน Google Classroom นะครับ ให้ครบๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียน กัน ในวันที่เท่าไหร่ เราเปิด 13 ใช่ไหมครับ วิชานี้เรียน 14 นะครับ ถ้าจะไม่ผิด วันที่ 14 ก็คือวันอังคารนะครับ เราก็จะมาเจอกันวันอังคารนะครับ ก็เดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งรายละเอียดนะครับ ไปในไลน์กลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ก็หลังจากนี้หวังว่าทุกคนจะเข้ามาในระบบ Google Classroom ได้ อย่างถูกต้องนะครับ